ยืนเดี่ยว สแตนด์อัพคอมเมดี้ Presented by G Village Co-Creation Hub
สวัสดีค่ะ ชื่อแตงโมค่ะ อายุ สามสิบเอ็ด ค่ะ อาชีพเป็นนักแสดงฟรีแลนซ์ค่ะ
ต้อนรับครับสุภาพสตรีครับสองพยางค์ฮะแตงโมครับ
ดีใจมากเพื่อนจะกลับแล้ว <laughs> โอเค uh, Young Man Can Stand Up มึงเอาเก้าอี้กลับมา กูเป็นผู้หญิง รอเล่น <laughs> ตกใจเลยอะสะดุ้ง โอเค โอเค ไม่เล่นละ ไม่เล่นละ รีบก่อนเดี๋ยวเพื่อนกูกลับบ้าน โอเคค่ะ ก็ เมื่อสามปีก่อนเป็นตอน เดี๋ยวกูขึ้นเวทีก่อน แสงไม่โดนหน้าอ่ะ เมื่อสามปีก่อนเป็นตอนที่เพิ่งเรียนจบปโทที่อเมริกาเป็นเอ่อเรียนจบการแสดง ก็พอจบมาปุ๊บกูก็จนนะ ถ้ารวยก็ไปเป็นเพื่อน เอ็ม พี แล้วแต่ว่าไม่รวยก็ ไอชิบหายไม่มีเงินไม่มีเงินเก็บเลย ก็แต่ว่าด้วยสายอาชีพแล้วก็แบบว่าความฝันว่าแบบกูอยากจะได้ออสการ์กูก็เลยต้องย้ายไปอยู่ แอล เอ ฮอลลีวูด เมืองที่ค่าครองชีพแม่งแพงเป็นอันดับสองของประเทศ ตอนนั้นค่าอพาร์ตเมนต์ใน แอล เอ เดือนหนึ่งก็ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ต้องจ่ายค่ามัดจำด้วยรวมๆแล้ว เจ็ดหมื่น กูวูบเลย ทั้งเนื้อทั้งตัวกูมี สามหมื่น งานก็ไม่มี กูก็เลยเกิดเป็น mission ว่า เฮ้ยไม่ได้แล้วมึง กูต้องได้ออสการ์ กูต้องอยู่ที่นี่ กูหาบ้าน กลายเป็นมหากาพย์กูก็อ่ะ กูหาบ้าน เจอ ad รับคนทำความสะอาดแลกที่พักฟรี กูไปเลย กูแบบดีใจมากไปเลย ไปถึงก็ไปเจอเด็กหนุ่มใส่สูทผูกไทอพาร์ตเมนต์ใหญ่ไฮโซ มีทีวีจอใหญ่ Wi-Fi เครื่องปริ้นกูแบบอุ้ยตื่นตาตื่นใจ มีห้องส่วนตัวให้กูอยู่ด้วย กูแบบว่าอุ้ยตายเดินเข้ามาในห้องเตียงใหญ่แอร์เย็นกูแบบดีใจตื่นเต้น เดินกลับออกมา เฮ้ย เฮ้ยทำไมมึงแก้ผ้า เสื้อผ้ามึงไปไหน กูเหวอกูไปไม่ถูกกูแบบทางออกอยู่ไหนตะขาบตัวใหญ่มาก กูแบบเฮ้ยตกใจคือแบบทำอะไรไม่ถูกคือแบบเฮ้ยมันคืออะไร แต่น้องแม่งทำตัวปกติมาก พี่ฮะพี่ก็เริ่มปัดฝุ่นจากบนลงมาล่างนะฮะแล้วเนี่ยพี่ใช้ที่ปัดฝุ่นขนนกกระจอกเทศของผมได้เลย กูแบบ เฮ้ยมันคืออะไร คือแม่ง เปียงไปมาแต่แม่งไม่มีท่าทีคุกคาม กูแบบไอ้เหี้ย คืออะไรวะกูแบบ เฮ้ยเฮ้ยกูกูกูพลาดอะไรในอีเมลไปหรือเปล่าวะกูหยิบมือถือมากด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  คือ แม่งมีปอลอท้ายอีเมลแล้วแม่งตัวเล็กตัวเล็กเท่าแบบแม่งคำเตือนบนฉลาก เอ็ม ร้อยแบบห้ามดื่มเกินวันละสองขวดคือมันเป็นคำเตือนมันเป็นแบบ มันบอกว่ามันอะอยู่ลัทธิชีเปลือย เวลาอยู่บ้านมันจะแก้ผ้ากูก็แบบไอ้เหี้ยทำไงดีวะสองจิตสองใจกูก็ เฮ้ย ของบ้านแม่งก็สวยห้องก็ดี ไหนๆกูก็มาแล้วอ่ะกูฮึบก่อน กูฮึบก่อน บ้านฟรีบ้านฟรี เพื่อความฝันของกูกูต้องได้ออสการ์กูหันมา ใส่กรอกน้องนูตก็ราไปทั่ว ลิ้นชักโต๊ะ ชั้นวางของ ซิงล้างจานโอ้ยกูไม่ไหวกูไม่ไหวเอาใหม่กูฮึบใหม่ ความฝันบ้านฟรีออสการ์กูหันมาใหม่ น้องนุชนั่งอยู่ที่เบาะโซฟาหนังเทียมชวนกูคุยเรื่องการเมือง กูก็กูก็กูก็ มองมองแล้วก็แต่กูก็จินตนาการแบบเฮีย moment ที่กูจะต้องแบบ เช็ดเหงื่อจากไข่ของน้องนุชจากเบาะเทียมเนี่ยแล้วกูก็แบบโอ้ย ออสการ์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 แล้วน้องนุชแม่งก็พูดขึ้นมาว่า แต่ว่าโชคดีนะฮะ ที่ประเทศของเรามีทรัมป์เป็นประธานาธิบดี จบเลยมึง กูแบบ ต่อให้กูจนตรอกแค่ไหน กูก็ไม่มีวันทรยศสปิริตต่างด้าวของกู กูยอมนอนใต้สะพานเอาใหม่ เพื่อออสการ์กูหาบ้านใหม่หาบ้านใหม่ โอ้โหสามหมื่นห้าปัดออกโอ้โหสามหมื่นเจ็ดแพงแพงแพงปัดออกสามพันเฮ้ย ราคาแม่งเท่าอยู่แฟลตบางบัวกูแบบแม่งคืออะไรเดี๋ยวรอบนี้กูอ่านละเอียดกูอ่านละเอียดเลย ปัดปัดมาโอ้ตัวใหญ่เลย ไม่ขอ ขอแค่เลียวันเว้นวัน กูแบบ เฮ้ยมึงจะขอเลียกู แล้วยังจะเอาตังกูอีก คือมึงจะเอาไปซื้อลิสเตอรีนกลั้วปาก แล้วมึงมันมันโอมันโอ้อวดสรรพคุณ มันแบบ ผมอะเลียดี แค่วันเว้นวัน ครั้งละสิบนาที รับรองเสร็จ <laughs> มึงไม่เคยเจอเลสเบี้ยนไทยซะแล้ว กู power เลสเบี้ยนสิบนาทีมึงเลียไปเหอะ <laughs> ขี้ขี้ กูบอกเลยกูไม่เสร็จแล้วกูก็คิดในใจว่าเอาล่ะกูจะกูจะอีเมลไปต่อรองกับมัน แฟนโทรมาเหมือนมียานอย่างรู้ baby baby ทำอะไรอยู่อ่ะอยู่ๆเขาก็รู้สึกไม่ดี เออ เขาก็กำลังอะไรนะไม่ได้เขาเลียได้คนเดียว baby baby จะไม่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  เอาใหม่ เพื่อออสการ์กูหาบ้านใหม่ แพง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  อุ้ยเจอ บ้าน artist เดือนละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เทียบกับไทยแล้วเหมือนอยู่หอเดือนละ ห้าพัน กูแบบเอาวะกูไว้กูไม่เอาอะไรเหี้ยของฟรีอเมริกาเมืองซีวิไลมีแต่คนเพี้ยนๆเดี๋ยวนูดเดี๋ยวขอเลย กูแบบโอเคบ้านนี้กูไปเลยกูก็ไป บ้านนี้ แม่งมีแต่นักแสดงนักดนตรีทุกคนแม่งเป็นศิลปินยาจกทุกคนแม่งก็มาอยู่รวมกันนอนเตียงสองชั้นแบ่งๆกันอยู่ แต่ทุกคนแม่งโคตร cool คือกูแบบว่าอุ้ยไอ้นี่เป็น extra หนังฮอลลีวูดเมื่อวานเจอจอร์จคลูนี่กูแบบเสร็จปุ๊บอีนี่ เสร็จปุ๊บอีนี่เป็นตัวประกอบ Star Wars กูแบบเอ้ยมึง กูมาอยู่ แอล เอ มันต้องแบบนี้ แล้วมึงเข้าใจไหมว่าความฝันกูแม่งเกือบจะเป็นจริงแล้ว แต่แม่งมีอยู่อย่างหนึ่งแม่งเป็นหนามยอกอกกู อี manager บ้าน อี manager บ้านเนี่ยมันจะเป็นชนี โอ ซี ดี ใส่ที่เน็ตคลุมผมเดินฉุยฉายอยู่ในบ้านคอย ตักเตือนทุกคน อะ ทอดไก่เสร็จแล้วอย่าลืมเช็ด ลายน้ำมันหลังเตาบนกำแพงด้วยนะ อ่ะอะ ดูทีวีสนุกเลยนะดูจบแล้วอย่าลืมหยิบหมอนวางไว้ที่เดิมด้วยนะ อ่ะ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  น้ำยาล้างจานอยู่ทางซ้าย สบู่ล้างมืออยู่ทางขวา อย่าวางสลับกัน ทุกคนแม่งเกลียดขี้หน้ามัน แล้วคือแต่อีนี่มหัศจรรย์นะอีนี่มันจะมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่ง แม่งเห็นขนเส้นเดียวรู้เลยของใคร เออคืออ่ะส้วมว่างแม่งเข้าไปแล้วเข้าไปเช็ค เจอผมตกอยู่ที่ซิงค์หนึ่งเส้นบริตนี่บริตนี่บริตนี่อยู่ไหนนี่ผมบริตนี่บริตนี่ อย่าลืมเก็บอย่าลืมเก็บ โอ้ โอ้ my hair โอ้すみません I'm so sorry I'm so sorry อีนี่อีนี่อยู่บ้านชื่อโยโกะมานี่ชื่อบริตนี่ อ่ะ แล้วมึงทุกคนแม่งต้องยอมมันแล้วมันเหมือนแม่งเป็นโรคจิตวันๆแม่งจะคอยส่ง message มาหากูบอกว่าผมกูอยู่ที่ไหน คือแตงโม เนี่ยเป็นรูปผมเธอนะฉันเจอผมเธออยู่ที่พื้น อ่ะ รูปนี้ผมเธออยู่ในลิ้นชัก แล้วมีวันหนึ่งกูทำงานอยู่ส่งรูปมาแตงโมวันนี้ฉันเจอผมเธออยู่ในปรินเตอร์ วันรุ่งขึ้นกูซื้อเน็ตคลุมผมมาใส่เลยกูเอาบ้างกูซื้อมาให้อีบริตนี่ด้วย โอ้โอ้ for my hair すみませんありがとうございますมึงเอาสิอี manager มึงเอาสิ แล้วหลังจากวันนั้นเป็นต้นมา แม่งก็ตามจองเวรกูหนักกว่าใครเลย คืออีบ้านเนี้ยกฎมันเยอะคนมันเยอะกฎมันเยอะ มันก็แบบแฟนมาค้างไม่ได้ แฟนก็อยู่ต่างเมืองขับรถสามชั่วโมงมาขับรถสามชั่วโมงกลับ งองแง อืม baby เราจะได้นอนกอดกันไหมอ่ะเขาแบบขับรถกลับบ้านไม่ไหวเลย คือจะไปเช่าโรงแรมนอนคืนละร้อย กูประหยัดแทบตายคืนละร้อยเหรียญแม่งเท่าไหร่วะ สามพัน คือแบบโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวทำไงดีวะ อ่ะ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 มึงนอนในรถละกัน แล้วคือตอนนั้นเนี่ยแบบว่าทำงานในครัว กูก็ไปที่ทำงาน หั่นหมูหั่นผักทอดปอเปี๊ยะ ต้มหัวไชเท้าทอดปอเปี๊ยะทอดไก่สับพริกปั่นถั่วทอดปอเปี๊ยะกูทำอยู่อย่างเงี้ยสิบสองชั่วโมงกลับมาบ้านเหนื่อยชิบหายนิ้วล็อก มือชา ไอ้ แต่เจ้าของร้านรักกูแตงโม ปวดมือเหรอป้ามีของดีเอาไปเลยยาหมองตุ่ม ให้ยาหมองกูมาหนึ่งกระปุกกูก็ ทาทา นี่นี่ทุกคนนี่อาจจะแบบว่างงๆแบบเฮ้ยมือชาแล้วยังไงนี่อีพวก young man เนี่ยอี young man เนี่ย มือชาแล้วยังไงอ่ะ มึงนึกภาพมึงไปทำงาน มึงกลับมาบ้าน มึงชา มึงจะรู้สึกยังไงนะ มึงกลับมาบ้านเมียแก้ผ้านอนรอมึงล็อกมึงชา มันเรื่องใหญ่ไหม คือ คือพวกมึงนี่สำหรับพวกกูเนี่ย นี่มันคืออวัยวะเพศ ครั้งแรกที่กูมือชากูแบบ <gasps> กูแบบไม่รู้จะทำยังไงแล้วเว้ยกูแบบเครียดมากโอเคกลับมาเรื่องเดิมก็คือพวกกูก็อ่ะไปจอดรถนอนอยู่ในซอยกูก็ มือชาทายาหมองทำเฮียอะไรไม่ได้ อ่ะมึงนอนนอนจับมือกัน สักพัก ขอโทษครับขอโทษครับมาทำอะไรตรงนี้ครับวันหนึ่งเรียกว่าสองเจอผู้หญิงที่เขาบอกว่ามาเอากันในรถแล้วเปลี่ยน อี manager มันโทรไปแจ้งตำรวจบอกพวกกูเอากันอยู่ในรถ กู ตอนนั้นกูแบบ แบบนิ้วกูล็อกนิ้วกูล็อกแล้วกูก็แบบหูมึงอีตำรวจมึงดมมึงดมมีแต่กินยาหมอง กูจะเอายังไงมันแสบมึงรู้ไหมมันเอาไม่ได้มึงไม่เชื่อมึงไม่เชื่อมึงไปเรียกกองพิสูจน์หลักฐานมาดมของเมียกูเลยไหมอีเหี้ยจะเอาก็ไม่ได้เอาจะนอนก็ไม่ได้นอนกูไม่ไหวแล้วกูเอาไหม เพื่อออสการ์ กูหาบ้านใหม่ เจอแล้ว
ขอบคุณครับ
ดูจบกันแล้วฝากกด subscribe ช่องตรงนี้นะคะ ยอด subscribe ของพี่ๆ จะช่วยให้สปอนเซอร์มองเห็นเรา และอยากสนับสนุนเรามากขึ้นค่ะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่เด็ดๆ มุกตลกยกตับ และฮากรามค้างกันทุกอาทิตย์ และฝากแชร์เพื่อช่วยให้ stand-up comedy ของเรา มีกำลังใจในการผลิตชิ้นงานดีๆต่อไป ฝากด้วยนะคะ